สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast พิชัยเตือนประยุทธ์อย่าหลอกตัวเอง มรดกประยุทธ์เป็นภาระของคนรุ่นหลังที่ต้องมาใช้หนี้ต่อ ชี้แปดปัญหาเศรษฐกิจที่ถูกทิ้งให้รับต่อ แนะต้องรู้ตัวและปรับแก้ให้ถูกวิธี นายพิชัย นิริธพันธ์ รองประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจกล่าวว่า ตามที่กระแสความนิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตกต่ำอย่างสุดขีด หลังจากถูกระงับการปฏิบัติหน้าที่และกลับมาทำงานใหม่ ขนาดตลกยังนำความล้มเหลวและข้อบกพร่องของพลเอกประยุทธ์มาล้อเลียนในทอล์กโชว์ จนเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโซเชียล ซึ่งสะท้อนความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ แต่แทนที่พลเอกประยุทธ์จะรู้ตัวและแก้ไข กลับส่งคนออกมาโต้และล่าสุดถึงขนาดให้คนของตัวเอง ออกมาอวยตัวเองว่าทำได้ดี ทิ้งมรดกความรุ่งเรืองให้กับประเทศซึ่งต่างกับความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นจึงอยากให้ข้อมูลความจริงที่พลเอกประยุทธ์ได้ทิ้งมรดกที่เหมือนกับตราบาปของคนไทยไว้แปดเรื่องดังนี้ หนึ่ง ในช่วงที่พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศ ประเทศไทยพัฒนาน้อยที่สุด จากตัวเลขการเจริญเติบโตที่ต่ำมาตลอด ประเทศไทยได้ฉายาเป็นคนป่วยของเอเชีย และถูกประเทศเพื่อนบ้านแซงทุกด้าน เป็นมรดกความตกต่ำทางเศรษฐกิจของประเทศไทย สอง เป็นช่วงที่ประเทศก่อหนี้มากสุด แต่ประเทศไม่พัฒนา มีหนี้สาธารณะทะลุ สิบ ล้านล้าน กู้เงินมากที่สุด แต่เศรษฐกิจขยายต่ำสุด ลูกหลานต้องมาใช้หนี้กว่า ห้า ล้านล้านบาท หรือกว่า ห้าสิบ ปีกว่าจะใช้หนี้หมด และยังต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงสุดด้วย อีกทั้งประชาชนก็มีหนี้ครัวเรือนสูงสุดประมาณ สิบห้า ล้านล้านบาท หนี้เสียและหนี้นอกระบบสูงที่สุดด้วย เป็นมรดกหนี้ล้นทะลักสำหรับคนไทย สาม ค่าครองชีพแพงสุด ทั้งราคาสินค้าและบริการ ราคาน้ำมัน ราคาก๊าซ และราคาไฟฟ้าแพงที่สุด เงินเฟ้อมากสุด แต่รายได้ของคนไทยไม่เพิ่มแถมลดลง อีกทั้งพอราคาสินค้าปรับขึ้น แล้วจะไม่มีการปรับลดอีก เป็นมรดกสินค้าแพงสำหรับคนไทย สี่ ความสามารถแข่งขันของไทยที่ลดลง โครงสร้างพื้นฐานที่เสื่อมถอย การพัฒนาด้านต่างๆที่ล้าหลัง เป็นการจัดอันดับโดยองค์กรระหว่างประเทศ เป็นมรดกความเสื่อมถอยของประเทศไทย ห้า อุตสาหกรรมที่เริ่มล้าสมัย ไม่มีการลงทุนใหม่ๆ นักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขาดความเชื่อมั่นและขาดความเชื่อถือ ไปลงทุนประเทศอื่นกันหมด ทำให้การลงทุนของไทยหดหายลดมาตลอด เป็นมรดกที่คนรุ่นหลังต้องจำใจต้องรับต่อมา หก คนจนพุ่ง ตกงานเพิ่มมากขึ้น คนฆ่าตัวตายมากที่สุด แถมยังมีคนตายกลางถนนในช่วงวิกฤตโควิด มีทหารและตำรวจกราดยิงประชาชน ปัญหาต่างๆเหล่านี้ คือมรดกปัญหาที่ทิ้งไว้ให้ เจ็ด การทุจริตคอร์รัปชัน ตามดัชนีวัดขององค์กรสากล การส่งเสริมการผูกขาด การเอื้อประโยชน์แก่เจ้าสัว ซึ่งจะทำให้คนรุ่นต่อไปพัฒนาและก้าวขึ้นไปต่อยาก แปด การปิดกั้นความคิดเห็น การปิดปากห้ามวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล การจับคนเห็นต่าง การปรับทัศนคติของคนจำนวนมาก ซึ่งผมเองก็โดนมาเอง พอปิดกั้นความคิดเห็นและการแสดงออก ก็จะไปปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ ธุรกิจสมัยใหม่ และนี่เป็นมรดกของการกดขี่ของประเทศไทย นี่เป็นแปดมรดกของพลเอกประยุทธ์ที่ส่งมอบต่อให้กับคนรุ่นต่อไปของประเทศไทย ซึ่งเป็นเหมือนตราบาปยิ่งอยู่นานประเทศไทยยิ่งเสื่อมถอย ดังนั้นการที่เข้าใจไปเองว่าเป็นมรดกความเจริญรุ่งเรือง น่าจะเป็นความเข้าใจผิดอย่างรุนแรง และควรจะต้องละอายใจและสำนึกได้แล้ว แนวทางแก้ไขก็ต้องทำตรงกันข้ามกับที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้ทั้งหมด โดยเร่งแก้ไขเพื่อให้ จี ดี พี โต โดยต้องทำนโยบายหลายๆด้านไปพร้อมๆกัน โดยต้องสร้างความมั่นใจและความเชื่อถือของประเทศให้กลับมาโดยเร็ว การสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆ สร้างธุรกิจทางเทคโนโลยีใหม่ๆ การปรับประเทศเข้าสู่ระบบดิจิทัล การใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ประเทศพัฒนาสามารถเดินต่อไปได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ